ครับและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของเส้นเสมาฟ้าครามนะครับอันนี้เป็นเส้นที่ตัดจะไปออกทาง หลังโรงเรียนธัญบุรีก็ได้นะครับอันนี้ น้ำเอ่อขึ้นมาจากคลองนะครับ ความสูงก็ประมาณ10 เซนได้ครึ่งล้อนิดๆยังรถมอเตอร์ไซค์ยังไปได้อยู่รถเล็กยังไปได้สบาย อันนี้เป็นเขาเรียกว่า น้ำมันเอ่อขึ้นมา
เมื่อวานนี้นี่น้ำยังไม่ท่วมขนาดนี้เลยนะรู้สึกว่าน้ำจะท่วมเร็วมาก น้ำก็คงจะท่วมขึ้นเรื่อยๆเพราะรู้สึกน้ำจะไหลมาจากริมคลองทางฝั่งทิศ ตะวันตกนะครับ
ไปไหม
ไปค่ะไปทางไหน
ตรงไป
ไปเปล่า
เอาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ด่วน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  เอาโอเดินหน้าไปหน่อย
เดี๋ยว
ไปจอดแล้วข้างหน้า
ไปไหนกันเราขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปทางนี้ทางเดียวกัน
โอเค เอาโอเดินหน้าไป
เดี๋ยวเขา
เอาเร็ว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 
รถติดหน่อย เร็วเร็วเร็วนะ
จะลงตรงไหนบอกเคาะแน่
พี่ไปทางไหนอ่ะ
ตรงไปอย่างเดียวถนนไม่มีแยกซ้ายขวา
ตรงไหนเราค่อยลง เร็ว
นี่ก็เป็น เพื่อนร่วมทางเลยครับเห็นว่าเดินเดินไปด้วยกันเราก็ไปครับ บ้านเขานี่อาจจะลดน้ำท่วมไปแล้วเราก็ช่วยเหลือกัน
ถูกเขาเดินมาค่อนข้างไกลครับ รู้สึกตรงนี้ทางเป็นทางไกลมากครับ
เดี๋ยวเราออกทางไหนโอ้เราออกลำลูกกานี่น่าจะ work กว่าครับหรือเปล่า หรือว่าธัญญะหลังธัญญะท่วม
ไม่ออก คลองหนึ่ง
สะพานแดงเหรอ
ใช่สะพานแดง เจตะโกนบอกเขาเดี๋ยวเราจะไปออกไว้ตรงเส้นตรง
ได้
เส้นย่านสะพานแดง
เจ๊เดี๋ยวผมไปทางสะพานแดงนะ เดี๋ยวผมไปทางสะพานแดง
ไปด้วย
โอเค
โอเค
สะพานแดงนะครับวันนี้ สะพานแดงโอเค อ๋อหมู่บ้านเอื้ออาทรสบายมาก ไปครับเดี๋ยวเราไปบ้านเอื้ออาทรกัน
เปิดเสียง
สาวๆข้างหลังนี่กิ๊กการเลยนะ
เจอใครก็ชวนขึ้นรถไปพร้อมๆกันเพราะบางทีในบางเขตก็มีน้ำท่วมเขาไม่สามารถที่จะมาเองได้เพราะใช้
โอ้ข้างหน้านี่น้ำเจิ่งแล้วครับ
เดินมา
โอ้สะพานแดงไปได้หรือเปล่าเนี่ย
จะไปได้หรอ เฮ้ยกระบะนะ
เดี๋ยวถามมึงข้างหน้าก็ได้
เดี๋ยว
สะพานแดงไปได้ไหมพี่ อ๋อ ไปสะพานแดงไปได้ป่ะครับ โอ้ไม่ได้
แล้วจะไปออกตรงโรงสีอะ
อ๋อครึ่งล้อรถใหญ่
แล้วจะเลี้ยวฝั่งเนี้ย
ถ้าซ้ายนี่ไปได้ไหมพี่ ซ้ายไปได้ เฮ้ย
เฮ้ยคันนี้ยังมาได้เลยเฮ้ยอย่างนี้ยังโอเคคันนี้มันเตี้ยเจ
โอ้ถามมันนี่มันมามันขนาดนั้นตรงไหนอะ
เป็นไปได้เจ
อันนี้มาได้
โอ้ โหไหวอยู่
เบานะ โอ้โหนี่ดูเส้นทางนี้
สูงก็ได้อยู่ รถสูงได้อยู่เมื่อกี้เรามายังมาได้อยู่